ท่านผู้ชมไฟติดง่ายมากเลยครับด้วยเทคนิคที่ว่านะครับภูมิปัญญาชาวบ้านใช้กระดาษทิชชู่กับน้ำมันพืชในการจุดไฟสุมถ่านแค่นี้ครับท่านผู้ชมเราไปดูวิธีทำกันเลยครับผม วิธีจุดไฟเตาถ่านนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้คุณแม่มีวิธีการจุดไฟเตาถ่านแบบใหม่นะครับซึ่งยังไม่เคยปรากฏที่ไหนมาก่อนนะฮะ <laughs> อันนี้ก็คือเป็น กระดาษทิชชู่นะครับชุบกับอะไรครับแม่
น้ำมันพืช
น้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะฮะ เพื่อเป็นการประหยัดเนาะบางทีน้ำมันพืชที่เรา ไม่ใช้เนี่ยหรือว่าใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราเอาทิ้งใช่ไหมครับแต่ว่า ประโยชน์ของมันก็คือสามารถที่จะเอามาชุบน้ำอ่าทิชชู่แล้วก็เอามาจุด สุมไฟถ่านได้นะฮะนี่นะฮะ นี่ก็เป็นถ่านที่คุณพ่อพลชัยลาภเป็นคน คุณพ่ออะไรครับแม่
เผา
เผาถ่านได้มาแบบนี้นะฮะ นี่ก็เป็นเตาอังโล่นะฮะนี่ท่านผู้ชมง่ายมากไม่ต้องใช้ฟืนอะไรครับ นี่นะฮะก่อนที่เราจะสุมไฟเราก็ต้องแบบเอาขี้เถ้าออกก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ออกหมดละ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ จุดใหม่ท่านผู้ชมจุดใหม่
เหลืออีกน้อยเดียวอ่ะ
อันนี้ไฟติดแล้วครับท่านผู้ชมนี่ไฟติดแล้วฮะ สรุปคลิปนี้นะครับก็คือใช้ ทิชชู่นะครับชุบกับน้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะครับแล้วก็เอามาจุดไฟเพื่อสุมถ่านง่ายๆท่านผู้ชมโดยไม่ต้องใช้ ฟืนที่ทางอย่างเช่นภาคเหนือเขาเรียกไม้เกี้ยเนาะก็ไม่ต้องใช้ไม้เกี้ยนะครับ เอาทิชชู่จุ่มน้ำมันพืชที่ใช้แล้วแล้วก็จุดไฟสุมเข้าไปในถ่านถ่านแบบนี้นะครับ ติดง่ายมากท่านผู้ชมตอนนี้ก็คือรอมัน ถ่านมันติดไฟทั้งหมดนะครับแค่นั้นเองท่านผู้ชมแล้วก็ไฟก็ยังลุกตลอดเลยท่านผู้ชมไหมครับ ไฟยังลุกตลอดเวลาเลยครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ ก็คือมันก็จะติดง่ายขึ้นแล้วก็เราก็ไม่ต้องใช้ไม้เกี้ยหรือว่าฟืนเพิ่มเข้ามาอีกนะครับง่ายๆท่านผู้ชมครับก็เป็นเทคนิคที่นำมาบอกกล่าวกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับติดง่ายมากๆท่านผู้ชมไฟติดง่ายมากๆเลยครับนี่เรียบร้อยครับผมจุดไฟสามารถประกอบอาหารได้เลยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆจากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ